ไอ้น้อง จ่องขายกองเออ
ขายเดี๋ยวจึงหือ เอาซาหลีห้าซาย่ำ
เอาจ้าหลีมา
เอากองปอดห้ากองยาว
ปอดก็ไล่
สร้างแก๊สห้าสร้างลม
สางลม
เอาหมักเครือใส่เมียก
เสือเมียก
ลำเลิมห้าลำยู
ลำโยโย่
ไปกำ
เออ เฮ้ย
หมด
อามก็จึงหลับนั้น
หมดกูเมียว
ไอ้ปอกไอ้เมื่อเด็ดถามยังเป็นเตียนว่าในมันซุ่มข้าวยามันป่องจ้า
ก้อยมี ซอมือตั้งแต่เอาเอาหือ
เอามา
เอาเป็นเล็ก
มันเดี๋ยวเป็นเรียกเป็นลากอย่างเมื่อมาแค่กันในก็ได้เลือกเอาห้องกล้วยก็รู้ว่าเอาน้ำกินมาปะ
เอาเอาน้ำ
น้ำยังก็เลยผุยตู้เย็นเอาง่ายสองก็เอามาน้ำส้มน้ำหวานเอามาเชง
เพราะมันมีน้ำส้ม
ก็น้ำยังก็เลยเอามาละ อร่อย